สำนักงานเกษตรอำเภอท่าลี่ ขอนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับสินค้าเกษตร และพื้นที่ในการดำเนินการโครงการการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงประจำปี 2568 ซึ่งได้ขยายผลจากโครงการในปี 2567 ของอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยกันนะครับ ในปี 2568 คณะทำงานระดับอำเภอได้คัดเลือกบ้านอาฮีหมู่ที่ 6 ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่ เป็นพื้นที่ในการดำเนินการขยายผลการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปี 2568 ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกมะขามหวานเป็นพืชเศรษฐกิจ มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า 1 ล้านบาทต่อปี บ้านอาฮีหมู่ที่ 6 มีพื้นที่รวม 7,875 ไร่ หรือประมาณ 12.6 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในตำบลอาฮี ห่างจากตัวอำเภอท่าลี่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 10 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียง ดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับบ้านนากระเซ็ง หมู่ที่ 4 ตำบลอาฮี ทิศตะวันออก ติดต่อกับบ้านปากห้วย หมู่ที่ 7 ตำบลหนองผือ ทิศใต้ ติดต่อกับบ้านอาฮีหมู่ที่ 1 และบ้านน้ำพานหมู่ที่ 3 ตำบลอาฮี และทิศตะวันตก ติดต่อกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำเหืองเป็นเส้นแบ่งพรมแดน สำหรับบ้านอาฮีหมู่ที่ 6 มีจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น 923 คน 468 ครัวเรือน แบ่งเป็นเพศชายจำนวน 449 คน เพศหญิงจำนวน 474 คน โดยมีสัดส่วนในการประกอบอาชีพ ดังนี้ อาชีพเกษตรกรจำนวน 165 ครัวเรือน อาชีพรับจ้างจำนวน 28 ครัวเรือน อาชีพรับราชการจำนวน 34 ครัวเรือน และอาชีพอื่นๆ รวมจำนวน 241 ครัวเรือน มีพืชเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ ข้าวนาปี มีพื้นที่ปลูกรวมประมาณ 1,801 ไร่ ไม้ผลและไม้ยืนต้น มีพื้นที่ปลูกรวมประมาณ 588 ไร่ มะขามหวาน มีพื้นที่ปลูกรวมประมาณ 113 ไร่ และพืชไร่อื่นๆ รวมประมาณ 103 ไร่ สำนักงานเกษตรอำเภอท่าลี่ ร่วมกับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสปก.และผู้นำชุมชน จัดเวทีวิเคราะห์ศักยภาพของพื้นที่แบบมีส่วนร่วม เพื่อวิเคราะห์ปัญหาด้านการเกษตรของพื้นที่ โดยใช้เครื่องมือต่างๆ ได้แก่ การวิเคราะห์ปัญหาโดยใช้แผนผังก้างปลา การวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของชุมชนด้วยเทคนิค SWOT หลังจากการใช้เครื่องมือต่างๆในการวิเคราะห์ปัญหาเรียบร้อยแล้ว จึงนำไปสู่การกำหนดกลยุทธ์ในการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ โดยได้กำหนดออกมาเป็นกลยุทธ์ในด้านต่างๆ ดังนี้ กลยุทธ์เชิงรุกจำนวน 2 กลยุทธ์ ได้แก่ การพัฒนาสินค้ามะขามให้ได้มาตรฐาน และการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมะขาม กลยุทธ์เชิงป้องกันจำนวน 2 กลยุทธ์ ได้แก่ การจัดทำปฏิทินการผลิตและการดูแลรักษา และการส่งเสริมการใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช กลยุทธ์เชิงแก้ไขจำนวน 3 กลยุทธ์ ได้แก่ การส่งเสริมเกษตรกรให้เกิดการรวมกลุ่ม การส่งเสริมให้ใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้อง และการจัดทำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และกลยุทธ์เชิงรับจำนวน 1 กลยุทธ์ ได้แก่ การจัดตั้งตลาดกลาง เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมเพื่อการจำหน่าย และการสร้างอำนาจต่อรอง สำนักงานเกษตรอำเภอท่าลี่ และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสปก.ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร ให้มีความรู้ความสามารถ และขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อยกระดับผลผลิตทางการเกษตร สู่การเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างความมั่นคงทางอาชีพต่อไป